ไงสรุปมันว่ายังไงร่อนทองราชบุรีเนี่ย
ม อ่า หากทุกคนยังจำได้นะครับผมร่อนทองจังหวัดราชบุรีที่ครูหนุ่มเนี่ยเขาโพสต์อ่ะเนี่ยคือต้นเรื่องนะครับนี่คือต้นเรื่องเลยเรานำเสนอข่าวนี้ไปแล้วนะฮะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
อืม ดูสิ เป็นตุเป็นตะ ค่ะ
ล่าสุดนะครับมีรายงานนะครับแล้วก็มีหลักฐานยืนยันชัดเจนนะครับเจ้าตัวเนี่ยออกมาบอกนะครับว่า ทองไม่ได้อยู่ในคลองดังกล่าว ไม่จริงอ่ะจริง ไม่ได้อยู่ในทองดังกล่าวจริงก็คือไม่มีทองอยู่ในคลอง
หมายถึงไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ในคลองชลประทานไม่ได้มีแร่ทองเนี้ยอยู่ในคลองชลประทานเออ
เออ ไม่มีไม่มีนะครับแต่ไม่ไม่ใช่แค่อ่าไม่มีทองอยู่ในคลองนะ
แล้วทองมาจากไหน
มีคนอยู่เบื้องหลังด้วย
เอาตายแล้ว
อ่ามีคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แหละ อ่ามัน
ใคร
คือเรื่องนี้มันสมมติว่ามันมีขั้นตอนหลายขั้นตอนมากหนึ่งไม่มีทอง
อ๋อมีขั้นตอนด้วยเหรอ อ่ะไม่มีทองแล้วหนึ่ง
อ่าไม่มีทองแล้วหนึ่งสองพอไม่มีทองปุ๊บมีคนให้จัดฉากว่าให้มันมีทองไง เออ
ใครเป็นคงทำ
ใครเป็นคนทำนะครับต้องมาดูนะฮะเราจะบอกเลยเรากระชากออกมาเลย
ค่ะ อืม
อ่านะฮะ แต่เรื่องปกปิดเรื่องที่เขาโกหกเนี่ย ยังไม่หมดเรื่องลวงอะนะ
เอาเอามีอีกเหรอ
ยังมีอีก
แค่นี้ก็เยอะแล้วนะคะคุณครู
ที่บอกว่าเป็นครูเป็นครูเนี่ย ตรวจสอบแล้วนะครับ
เอาไม่ใช่
ไม่ได้เป็นครูนะฮะ
เอา
อ่า
คุณพี่ไม่เรียกคุณครูละ
ขอเปิดเอฟเฟกต์หน่อย
คือเรื่องนี้ต้องบอกว่า หลายคนแบบ
มีเอฟเฟกต์ไหม
โอละพ่ออย่างนี้เลยก็ว่าได้พี่ต้าเพราะว่าแบบโอ้โหเราเองเนี่ยก็ตั้งตาว่าเอ้ยเดี๋ยวจะไปร่อนทองสักครั้ง
เออ อืม
ถูกไหม อ่ะเนี่ยคือ คือต้องขอไล่เรียงเหตุการณ์อย่างนี้นะครับก่อนที่จะออกมาเปิดเผยเนี่ยก็คือครูหนุ่มเนี่ยเขาได้โพสต์นะครับครูหนุ่ม ครูหนุ่มที่อ้างว่าเป็นครูเนี่ยนะแต่ตอนนี้เขามีอีกชื่อหนึ่ง
ค่ะ
เริ่มเรียกว่าครู
ละ
อ่ะเรียกคุณ
ไม่สะดวกปากแล้วใช่ไหม
เริ่มเรียกว่าครูไม่สะดวกปากแล้วก็ติดติดขัดขัดหน่อย
พี่ คุณพี่คุณพี่
อืม
เออคุณพี่
คุณพี่แต่เขามีอีกชื่อหนึ่งด้วยนะ อ่ะแต่ว่าอ่ะนี่แหละคือเขาโพสต์นะครับก่อนหน้านี้แล้วก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ยคิดว่ามีทองจริงๆแฮ
แห่กันไปร่อ่นซะ
อ่าก็นึกว่าจะได้กำไรงามแต่ว่ามันก็มีจุดสังเกตก่อนหน้านี้นะว่าเอ๊ะ
เออเนาะ
ทำไมนะชาวบ้านที่ไปอ่ะ
อืม
ไม่ได้ทองเลย
เออใช่ไหม
อ่าส่วนมากไม่ได้ทองนะฮะมีแต่ครูหนุ่มเนี่ยได้
ไปร่อนกันแล้วก็ไม่เจอเลยใช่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 
อ่า มีแต่คนที่อ้างว่าเป็นครูเนี่ยนะฮะได้คนเดียวเลยแต่ว่าก็ยังมีชาวบ้านที่ได้พระเครื่องพระอะไรเนี่ยนะฮะภาพเมื่อสักครู่นี้หากทุกคนได้สังเกตดีๆครูหนุ่มเนี่ยจะมีการมองกล้องแบบยิ้มให้นักข่าวอย่างเงี้ยอ่า
มันมันคืออะไรหรือเปล่า
นะ มันคืออะไรหรือเปล่าต
การยิ้มแบบนั้น
้องบอกว่าก่อนที่จะมีการออกมายอมรับเนี่ยนะครับเรื่องนี้เนี่ยครูหนุ่มก็เล่าเป็นตุเป็นตะนะฮะว่าเรื่องนี้เนี่ยมีคนจัดฉากให้เขา
ค่ะ อืม
ปูพื้นไว้ให้เขาแล้วนะครับว่าจะต้องทำยังไงคือเรื่องนี้เนี่ย
หมายถึงว่าให้เล่าอะไรยังไงอย่างเงี้ยเหรอ
ให้เล่าอะไรยังไงบ้างไปฟังเสียงกันหน่อยืไหม
อ มเออไปไป
อ่ะไปฟังเสียงเขากันหน่อยไหมฮะ
น้องอยากถามเรื่องนิดหนึ่งว่าคนที่เข้ามาเอ่อเขียนสคริปต์ให้เนี่ยเขาได้ประโยชน์อะไร
เออ
เขาบอกเขาอยากได้ชื่อเสียงอะครับ
จาก เนอะ
หมายถึงตัวเขาเอง
ครับผม ตัวเขาเอง เขาอยากจะแบบเออแบบ มีงานเข้ามาเยอะ
อืม
ซึ่งในระหว่างที่ชาวบ้านกำลังงมทองกันอยู่นั้นมีไปออกรายการด้วยใช่ไหม
ๆครับ ใช่ครับ
เล่าเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือว่าเขาเหมือนเขาไปสัมภาษณ์ทุกคนเลยแบบอย่างนู้นอย่างนี้ครับ ว่าเออ ได้ทองจริงไหมได้อะไรไหมได้พระไหม แล้วก็ได้ไอ้นี่เศษแร่เศษอะไรหรือเปล่า
แล้วเขาก็พาเราไปออกรายการ
ครับ
เป็นการเล่าสคริปต์อะไรยังไงบ้างวันนั้นอ่ะ
แล้วเขาเขียนสคริปต์ให้พูดตามครับ
คนคนนั้นให้เขียนให้เราเอง
ครับ
หรือว่ารายการเขียนให้
มีรายการด้วย เป็นที่ตัวขาวๆสูงๆหน่อยครับ
ค่าตอบแทนเท่าไหร่
สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า
ซึ่งเราตรวจสอบแล้วว่า
ครับ
จริงๆเราได้ประมาณเท่าไหร่
เห็นในในบิลมันเขียนว่าหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบห้าบาทครับ
ก็แสดงว่าเขาเอาไปแล้วหนึ่งหมื่นใช่ไหม
ครับ น่าจะหายไปส่วนหนึ่งอะ
อืม
ผมไม่รู้มันมันค่าอะไรก็ แต่เขาเขียนว่ากำชับว่าแขกรับเชิญ เราก็เออคงไม่มีอะไรหรอก
อ่ะ
เออมันมีคนอยู่เบื้องหลังไงแล้วมันก็โดนหักหลัง มันเป็นแบบนี้นี่เองเหรอคุณพี่
อืม นั่นแหละพี่ต้าได้ฟังเสียงชัดเจนนะฮะเขาก็ออกมายอมรับนะ
ขอขอไม่เรียก ขอไม่เรียกคุณครูแล้วขอเรียกคุณพี่นะคะ
คุณพี่นะครับนายหนุ่มนายหนุ่ม
เออคุณพี่คุณพี่ นายหนุ่ม
นะ นายหนุ่มนะฮะแต่ตามจริงในชื่อพื้นที่เนี่ยเขามีอีกชื่อหนึ่งนะ
ค่ะ
อ่าแต่ขอไม่เปิดเผยแล้วกันเอาเป็นว่านายหนุ่มในที่เรารู้จักกันนะครับเรื่องราวนี้นะครับผมคือเขาก็ยอมรับมาแบบแมนๆนะนะว่ามีนักข่าวนะครับไม่รู้แหละว่าในพื้นที่หรือไม่พื้นที่นะครับอักษรย่อปอปา
อืมโอ้ยมีอักษรย่อแล้วด้วย
นะฮะ มีอักษรย่อแล้วด้วยทุกคนคงจะทราบดีว่าปอปาคืออะไรนะฮะเป็นนักข่าวในพื้นที่สังกัดสังกัดหนึ่งแต่เราไม่ขอลงรายละเอียดนะครับ
ค่ะ อืม
เป็นคนอยู่เบื้องหลังในเรื่องการกรุเรื่องหลอกลวงนี้ขึ้นมา
อ
เขียนสคริปต์เป็นทอดๆเลยนะฮะ
ื ม บอกว่าให้คุณพี่คนนี้พูดแบบนี้นะเล่าแบบนี้นะ
ทุกประโยคคือเรื่องก่อนเดิมเนี่ยเขาอะเจอทองจริงๆนั่นแหละแต่ว่าเราไม่รู้ไงว่าเป็นเหมืองแร่หรืออะไรยังไงคือมันอาจจะมีใครทำเศษทองตกไว้หรืออะไรยังไงเราไม่รู้แต่ก็เจอแค่ถุงแรกนั่นนะฮะเจอแค่ถุงแรกเศษเศษทองเล็กๆนั่นน่ะนั่นนะฮะแล้วทีนี้พอเจอเขาก็แบบอยากแชร์ไงด้วยความครูหนุ่มอ่ะนายหนุ่มเนี่ยอยากแชร์นะฮะก็เลยเข้าไปหานักข่าวคนนี้นักข่าวคนนี้ก็เลยว่าเฮ้ยเรื่องแบบเนี้ยมันต้องมีอะไรที่มากกว่า
กุขึ้นมา อืม ค่ะ อ๋อ เออเจอแค่นั้นแหละ อืม ค่ะ
เอาแล้วไงจรรยาบรรณไม่มี
อืม
นะครับสร้างเรื่องกุเรื่องขึ้นมาเขียนสคริปต์ยาวเป็นฉากฉากฉากถ้าสื่อที่ไหนมาถามเนี่ยตอบด้วยนะแบบนี้แบบนี้
อืม อืม
เรื่องเป็นไปก็เหมือนจะเป็นไปได้สวย
อือหือ
อ่ะฮะคนก็สนใจข่าวนี้มากนะครับแล้วก็คิดว่าในคลองชลประทานของจังหวัดราชบุรีเนี่ยมีทองจริงๆนะตอนนั้นน่ะนะ
อืม เออเขาก็แห่กันไปเนาะ
เออเขาก็แห่กันไปแต่ก็มันก็น่าสังเกตอย่างที่ผมได้บอกไปว่าทำไมทำไมทุกคนไม่ได้ทองมีแต่ครูหนุ่มหรือว่าเจอก็เจอแต่พระเครื่องพระเครื่องที่เป็นแบบเอ้ยมันมีการหว่านไว้หรือเปล่าอะไรกันเนี้ยเราก็ตั้งข้อสังเกตนะมีใครเอาไปไว้หรือเปล่านะฮะแต่
โอ้ ย อืม ค่ะ อืม
ทำไมเรื่องถึงออกมาแบบนี้กับตาลปัตรโอละพ่อแบบนี้
ค่ะ
เพราะผลประโยชน์ตกลงกันไม่ชัดเจนแล้วก็มีการหักหลังกันเกิดขึ้น
เออมันมีการหักหลังกันมันหักเงินไม่ได้สัดส่วนตามที่ตกลงไว้ไง
นะครับ
มันก็เลยโป๊ะเลยเนี่ย
อ่ะ เออมันเป็นอย่างนี้คือนักข่าวคนนี้พอสร้างเรื่องให้แล้วใช่ไหมพี่ต้าสมมติว่าตกลงกันว่าพี่ต้าไปออกงานเนี่ยตอนนี้ดังแล้วนะไปออกงานเดี๋ยวรายการเขาเออเขาจะพาไปออกเนี่ยเขาจ้างมาแสนนึงเนี่ย
เออ ค่ะ ได้เลย ได้เลย โอ้ยได้เลยสะดวกมากโอ้
อันนี้สมมุตินะฮะสมมุติอ่าเขาจ้างมาแสนนึง
ไม่ต้องไม่ต้องย้ำสมมุติก็ได้เออค่ะ
อ่าผมเนี่ยนักข่าวเนี่ยไปรับงานให้เอง
เออ
นะนักข่าวไปรับงานให้เองแล้วมาบอกพี่ต้าว่า พี่ต้าเขาจ้างเราห้าร้อยบาทนะ
เอาเหรอ
เออเราไม่ใช่ดารานี่เราเป็นแค่มีคนมีประเด็นเขาให้แค่ค่ารถ
หักเยอะไปไหมแสนหนึ่งได้ถึงพี่ห้าร้อยนะกล้อง
เออ อ่ะประมาณนั้นก็คือนักข่าวกินข้าวหัวเยอะแล้วทีนี้นายหนุ่มเนี่ยนะฮะหรือว่าครูหนุ่มที่เขาเคยอ้างเนี่ยก็บอกว่าเขาอยากไปตรวจสอบว่าเอ๊ะมันได้เท่านั้นจริงๆหรอ
เอ อ ค่ะ อ๋อ
ก็เลยไปรู้ความก็โป๊ะแตกอ่ากูดู
ว่าจริงๆแล้วรายการเขาให้มาเท่านี้แต่ถึงตัวเองแค่สองพัน
ครับ อ่ะมีการหักค่าหัวคือเรื่องนี้เนี่ยไม่ว่าจะวงการไหนนะฮะเกิดเรื่องแบบนี้เยอะมากการหักค่าหัวแล้วตกลงกันแล้วมันที่สำคัญคือมันเรื่องหลอกลวงประชาชน
ว่าอย่างนั้น ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อ่าทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะฮะก็ทราบเรื่องแล้วแหละเดี๋ยวจะมีการสอบปากคำเพื่อที่จะอ่ะเรื่องมันเป็นมายังไงอย่างชัดเจนอีกทีหนึ่งแต่ตัวนายหนุ่มเองเนี่ยก็ยอมรับนะครับ
อืม ค่ะ
ที่สำคัญนายหนุ่ม ยอมรับแมนๆว่าไม่ได้เป็นข้าราชการหรือไม่ได้เป็นครูสอนอนุบาลอะไรทั้งสิ้น
อืม ก็ควรต้องยอมรับแล้วนะคุณพี่มาถึงจุดนี้แล้วนะคะ
อ่ะ ไม่ได้เป็นครูไม่เท่าไหร่ เรียนไม่จบนะคุณ
เอออยากจะเป็นครูขึ้นมาอย่างนั้น
เรียนไม่จบนะครับ อือหือแต่ว่าเรื่องเป็นครูหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการสร้างเรื่องอีกเหมือนเดิมแหละ
อืมอืมอืม เออ
อ่ะฮะแต่ว่าอักษรย่อนักข่าวคือปอปานะครับ
ปลอมอีกปลอมอีก
อือหือเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวถ้าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็คงจะมีการตรวจสอบต่อไป
เออ อืม เดี๋ยวต้องมีใช่แล้วเดี๋ยวต้องต้องดำเนินคดีนะเพราะว่ามันเหมือนแบบพรบคอมอะลูกเพจ
อืม